อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
ทักษะภาษาด้านการฟัง การพูด และการอ่านวรรณยุกต์ไทย น้องๆเคยสังเกตไหมคะว่าคำในภาษาไทยของเราเนี่ยมีเครื่องหมายที่เรียกว่าวรรณยุกต์กำกับอยู่ด้านบนของคำซึ่งเจ้าตัววรรณยุกต์นี้เองที่ทำให้เวลาเราอ่านออกเสียงแล้วเกิดเสียงสูงๆต่ำๆแตกต่างกัน น้องๆทราบไหมคะว่าวรรณยุกต์ในภาษาไทยมีอะไรบ้าง ถ้าไม่ทราบเราไปหาคำตอบด้วยกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับวรรณยุกต์ในภาษาไทยเรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะคะ สระในภาษาไทยมีอยู่ด้วยกัน32เสียง อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ อัว อัว เอีย เอีย เอือ เอือ เอ เออ อัม ไอ ไอ เอา รึ รือ ลึ ลือ ทบทวนความรู้กันไปแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาของการเรียนรู้วรรณยุกต์ในภาษาไทยกันแล้วล่ะค่ะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยจะมีอยู่ทั้งหมด5เสียง 4 รูป คือ เสียงสามัญ ซึ่งเป็นเสียงปกติไม่มีรูปวรรณยุกต์ เสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก เสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท เสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา วรรณยุกต์จะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้นของคำ เวลาที่น้องๆเขียนคำหนึ่งคำด้วยวรรณยุกต์ที่แตกต่างกัน จะทำให้คำนั้นๆเกิดเสียงสูงต่ำและทำให้มีความหมายแตกต่างกัน คำว่าปา แม้ว่าจะไม่มีเครื่องหมาย แต่มีเสียงวรรณยุกต์ นั่นคือ เสียงสามัญ ซึ่งปอปลาเป็นอักษรกลาง เมื่อผสมกับสระอา ซึ่งเป็นสระเสียงยาว จะทำให้ไม่มีรูปวรรณยุกต์ เป็นเสียงสามัญค่ะ ปา หมายถึง การขว้างปาสิ่งของ ถ้าน้องๆเติมไม้เอกด้านบนพยัญชนะต้นของคำว่า ปา คือตัวปอปลา แบบนี้ คำว่าปา จะเปลี่ยนเสียงเป็นคำว่า ป่า และมีความหมายเปลี่ยนเป็นอีกความหมายทันที คือ ป่า หมายถึง ป่า หรือสถานที่ที่มีต้นไม้ ภูเขา และสัตว์ต่างๆ แต่หากน้องๆเปลี่ยนจากไม้เอก เป็นไม้โท ด้านบนพยัญชนะตัวต้น คำว่าป่า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป้า ป้า หมายถึง พี่สาวของคุณพ่อ หรือคุณแม่ ต่อไปถ้าเปลี่ยนจากไม้โท เป็นไม้ตรี จากคำว่าป้า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป้า ป้า หมายถึง เป็นคำที่ใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษา และสุดท้าย ถ้าเปลี่ยนจากไม้ตรีเป็นไม้จัตวา จากคำว่า ป้า ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่า ป๋า ป๋า หมายถึง เป็นคำที่ใช้เรียกคุณพ่อในบางภาษา เห็นไหมคะว่าการใช้วรรณยุกต์ในคำหนึ่งคำทำให้ความหมายเปลี่ยนไปจริงๆ ถ้าอย่างนั้นน้องๆจะต้องผันวรรณยุกต์ด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้พี่ก็มีเทคนิคการผันวรรณยุกต์มาฝากค่ะ ให้น้องๆชูนิ้วขึ้นมา5 นิ้วค่ะ หันฝ่ามือเข้าหาตนเองแบบนี้ เราจะให้นิ้วโป้งของเราเป็นเสียงสามัญ ให้นิ้วชี้เป็นเสียงเอก เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์เอก ให้นิ้วกลางเป็นเสียงโท เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์โท ให้นิ้วนางเป็นเสียงตรี เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี และให้นิ้วก้อยของเราเป็นเสียงจัตวา เขียนแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา เรามาแทนเสียงวรรณยุกต์ด้วยคำว่า ปากันดีกว่านะคะ คำว่าปา ซึ่งเป็นเสียงสามัญไม่มีรูปวรรณยุกต์ น้องๆช่วยกันผันคำว่า ปานะคะ ปา ป่า ป้า ป้า ป๋า น้องๆอย่าลืมนำความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ กลับไปทบทวนน้องๆจะต้องผันวรรณยุกต์ได้อย่างแม่นยำและถูกต้องอย่างแน่นอนค่ะ